บรรยากาศยามเช้าค่ะ มีหมอกด้วยนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ ไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ ความจริงตรงนี้จะเป็นภูเขานะคะ วันนี้หมอกเต็มเลยค่ะ ดูค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเช้ามีหมอกค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะดูค่ะ หมอกยามเช้าค่ะ นกบินด้วยค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ นี่นะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะ วิวธรรมชาตินะคะ มีหมอกค่ะ หมอกยามเช้านะคะ กับทุ่งนาค่ะ เต็มเลยค่ะ หมอกนะคะ หมอกเพียบเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายชัดๆนะคะ อันนี้นานะคะกำลังวิดน้ำนะคะ เก็บบรรยากาศยามเช้าให้ชมค่ะ กับทุ่งนา สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้มีหมอกค่ะ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ เก็บบรรยากาศไปชมนะคะ บ้านติดกับทุ่งนานะคะ บรรยากาศเลยประมาณนี้นะคะ ได้ชมทุ่งนาบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะ สวยๆเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หมอกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ หมอกค่ะ ชาวนามาดูนานะคะ นี่ค่ะ หมอกเพียบเลยค่ะ หมอกขาวเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลังที่ฝนตกนะคะ หมอกขาวเต็มทุ่งนาเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ยามเช้าค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหมอกขาวมากเลยค่ะ ไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ ปกติจะเห็นภูเขานะคะ หมอกขาวเลยค่ะ หมอกขาวมากเลยค่ะ นี่นะคะ กับบรรยากาศค่ะ กับนกนะคะ ยามเช้าค่ะ เนี่ยภูเขาค่ะ เห็นลางๆนะคะ ภูเขาค่ะ เพราะก็มีหมอกนะคะ วันนี้ค่ะ หมอกสดชื่นเลยค่ะ วันนี้ค่ะ